นักวิทยาศาสตร์กำลังศึกษาปรากฏการณ์หิมะสีชมพูบริเวณธารน้ำแข็งเปรเซนาที่เทือกเขาแอลป์ในเขตประเทศอิตาลี ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นจากสาหร่ายชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าชลามีโดโมนัสนิวาลิส ซึ่งพบในเกาะกรีนแลนด์ รวมทั้งทุ่งหิมะในเทือกเขาแอลป์และแถบขั้วโลก เม็ดสีที่ออกเฉดสีแดงของสาหร่ายชนิดนี้ทำให้หิมะมีสีออกชมพูไปจนถึงสีแดง จึงทำให้ปรากฏการณ์นี้มีชื่อเรียกต่างๆ เช่นหิมะแตงโม หิมะสีชมพู หิมะสีแดง หรือแม้แต่หิมะเลือด แม้จะเป็นปรากฏการณ์ที่สวยงามแปลกตาแต่บรรดานักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าหิมะและน้ำแข็งสีชมพูนี้ไม่ใช่เรื่องดีสำหรับปัญหาโลกร้อนและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ตามปกติหิมะและน้ำแข็งจะสะท้อนรังสีดวงอาทิตย์กลับขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศได้กว่า 80% แต่การที่หิมะและน้ำแข็งมีสีเข้มขึ้นจากสาหร่ายชนิดนี้ทำให้สูญเสียความสามารถในการสะท้อนความร้อนออกไป และขณะเดียวกันก็ดูดซับความร้อนเอาไว้มากขึ้น จนทำให้ธารน้ำแข็งเริ่มละลายเร็วขึ้น ยิ่งน้ำแข็งละลายมากเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้เกิดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเจริญเติบโตของสาหร่ายมากขึ้นเท่านั้น จนกลายเป็นวัฏจักรที่เป็นอันตรายต่อสภาพภูมิอากาศโลก